ก็สวัสดีด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่กับผมขุนแผนแล้วก็เซิร์ฟใหม่นะอันนี้นี่ผมลงเป็นเซิร์ฟอะไรวะ ผู้เล่นใหม่นะผมซึ่งตอนนี้ผมก็ลงโซโล่อยู่เดี๋ยวค่อยชวนเพื่อนมาอีกหนึ่งคนนะผมด่านะอันนี้คนหรือ bot วะ นี่อ๋อ bot นะผมโอเค เรียบร้อยครับผมเก็บของ อ่ะได้รองเท้ากระดูกมาด้วยนะ อันนี้ก็ผมยังไม่มีแผนอะไรเลยนะแต่ว่าเราจะสร้างบ้านแคมป์กันก่อนนะผมตอนนี้นี่ผมมาเกิดแถว เขียวล่างเนาะ ผมก็เลยสร้างบ้านแคมป์1บล็อกก่อนนะผม แล้วก็เก็บของ เดี๋ยวค่อยหาของได้เยอะๆ เดี๋ยวค่อยขึ้นบ้านกันนะผม นี่ อันนี้นี่ผมว่าจะไปฟาร์มตรงนี้ซะหน่อยนะผมแถว อะไรวะ <laughs> แถวห้องเขียวนะผม โอเค ใส่ของไปก่อน นี่ครับผม ถ้ามีเสียงรถก็ขออภัยด้วยนะ แถวนี้นี่เด็กแว้นเยอะนะผม โอเค เดี๋ยวประมาณวันที่2ถึงวันที่10ก็ไม่มีคลิปลงนะผม เนื่องจากว่า กลับบ้านนะ <laughs> เลย ไม่ได้ลงคลิปไม่ได้เล่นนะผม ติดเที่ยว โอเค ก็ไปฟาร์มกันดีกว่านะผม ตอนนี้ก็ วิ่งมาที่ถ้ำล่างนะผม เจอบ้านหลังนึงแล้วก็ทำการเดี๋ยวผมดูสภาพก่อน เหมือนบ้านมันจะย่อยนะผม ไอ้นี้แน่เลยผมว่าบิวมันขาดของแน่นะผม โอเค ก็ ตีไปเลยนะ เพื่อด้านในเราโชคดีมีปืนมั่งนะ โอเค ตีไปนะผม นี่ อันนี้ก็ยังไม่มีพวกนะผม ผมกะว่าจะหาเพื่อนในเกมสักคนนะช่วยกันหาปืนหาของ เพราะว่าโอเคแตกครับผม เพราะว่าถ้าโอ้โหไม่มีของ เพราะว่าถ้าผมคนเดียวนี่ผมว่าลงโซโล่น่าจะไม่รอดนะ โอเคก็ไปฟาร์มกันต่อนะผมว่าจะลงไปฟาร์มหา ข้างหน้านะ โอเค ก็ตอนนี้กลับมาถึง ห้องเขียวอีกรอบหนึ่งนะผม เมื่อกี้ก็ มารอบหนึ่งแหละ แต่ว่าคนมันเยอะเนาะ ก็เลยตายไป ก็เลย ไปไอเนี้ยไปอะไรวะ โอเค เดี๋ยวดูด้านในก่อน โอเค ด้านในก็ยังไม่มีเนาะ นี่ครับผมศพเกลื่อนเลยนะ อันนี้กล่องก็น่าจะไม่เกิดนะ เฮ้ย มีคนมาว่ะ เดี๋ยวนะ เราต้องพยายามเป็นพันธมิตรกับมันนะผม เล่นเหลี่ยม เล่นเหลี่ยม โอเค เขาไม่ตีเราเนาะ เดี๋ยวดูในศพก่อนนะผมมีอะไรบ้าง ปึ๊บ โอเค มีแค่ขวานกับหัวกะโหลก ไอ้ศพนี้ก็ขวานกับหัวกะโหลกเนาะ โอเค เดี๋ยวผมขึ้นมาดูห้องเขียวก่อนนะว่าห้องเขียวนี่โดนเปิดไปหรือยังเนาะ เอ้ย เจออีกแล้วนะ <laughs> โอ้โห ห้องเขียวโดนเปิดแล้วเนาะ โอเค ไม่เป็นไร เอา เฮ้ย มันจะตีผมนี่ว่า ไอ้นี่มันเล่นลิ้น มาดิครับ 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 โอ้โห ไม่โดนว่ะ ทำไม มาดิ ใครที่ นี่ โดนไปหนึ่งรอบครับผม โดนไปหนึ่งที โดนไปหนึ่งที ใครที่ใช้ไม้กระบองเก่งๆ ก็บอกเทคนิคผมหน่อยนะ <laughs> อุ้ย โดนว่ะ ผมนี่ โดนตีล่วงตลอดนะผม ไอ้ไม้กระบอง ตามันก็ลายๆนิดนึงนะผม นี่ โดนไปดอกที่2 มา เอาอีกไหม ปล่อยโอกาสให้หนี ไม่หนีนะ ปล่อยโอกาสให้หนี ไม่ยอมหนีผมยอมสู้เรียบร้อย ล่วงไปนะผม เกือบ ผมก็เกือบ เต้นโชว์ซะหน่อยนี่ กลาง กลาง นี่ให้รู้ซะบ้างว่าใครยิ่งใหญ่เนาะ ตีซ้ำตีซ้ำตีซ้ำโอเค เก็บของครับผม โอ้โหโอเคได้ผ้ามาด้วยนะเดี๋ยวค่อยเอาทำยาเนาะ ก็ก่อนรับชมคลิปนี้นะครับผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคศพนี้ก็ไม่มีของเนาะ อันนี้ด้านในก็มีศพนะผมโอ้โหศพเกลื่อนเลยนะไอ้เขียวล่างนี่บอกเลยว่าคนเดือดจริงนะผม ไอ้ช่วงต้นเกมแถวเขียวล่างนี่ผมบอกเลยว่าคนอย่างเยอะเนาะ ที่ผมเล่นๆส่วนมากเขียวบนนี่ไม่ค่อยจะมีนะส่วนมากคนจะเยอะแถวเขียวล่างเดี๋ยวผมย่อยของก่อน โอเคปั๊มยานี้ก็ย่อยไปนะผมเราเอาเหล็กนะ นี่โอเคผมตอนนี้ก็มันวิ่งติดไอ้นี่อยู่ติดต้นไม้อยู่นะก็เป็นโอกาสดีของเราอ้าวเฮ้ยมันหลุดว่ะ <laughs> โอ้เรามากว่าจะถึงเอ้ยเรามาเกือบถึงแล้วมัน
Want to go scavenging together?
เดี๋ยว ไอ้นี่มันตัวเดิมนะเดี๋ยวตีกลองก่อนนะผมเผื่อเจอมีดโอ้โห หลายมากครับผมโอเคย่อครับผมย่อมาเราจะเล่นลิ้นกับมันก่อนนะ เอามันเข้าตีก่อน ไม่รู้ว่าเป็นตัวเดียวหรือเปล่าผมดูชื่อไม่ทันนะทีแรก เดี๋ยวโอเคผมมันชวนผมเข้าตีแล้วนี่รับมาก่อนเนาะเฮ้ยมีคนมาว่ะ นี่มาดิมาดิมาดิดีที่ว่าผมเอามันเข้าตีเฮ้ยมึงไม่ดูคนเลยวะ <laughs> ดีที่ว่าผมเอาคนเข้าตีแล้วนี่โดนตีไปโอ้โง่ชิบหาย <laughs> มาดิมาดิครับเฮ้ย2 รุม 1ครับผมหมาหมู่ยังไงอะครับนี่นี่โอ้ยเพื่อนเราล่วงว่ะ เฮ้ยมันติดนี่โอ้โห แม่งผมก็โดดนี่เรียบร้อยชุบเพื่อนก่อน นี่เป็นไงล่ะโอ้อุ้ยไอโอ้มาหลังอ๋อไอตัวนี้แน่เลยครับผมที่ว่ามันตีกับผมเมื่อกี้นะที่ว่าผมตีมันตาย โอเคครับผมมารอบที่สองกลับมารอบที่สอง เดี๋ยว เฮ้ยมันขึ้นว่ะมันขึ้นว่ะ ผมว่ามันเปิดการ์ดเขียวแน่ เปิดไหมเปิดไหมเรียบร้อยผมเปิดการ์ดเขียวเดี๋ยวเจอ เติบทำการถอดรีบถอดนี่เรียบร้อยมึง <laughs> โง่นะมึงอะมาเปิดห้องเขียวตอนที่มีคนไอ้ควาย เฮ้ยมันยังไม่รู้ครับผมมันยังไม่รู้ นี่เต้นโชว์เต้นยั่วยั่วโมโหครับผมกวนส้นตีน เปิดไม่ได้เป็นไงล่ะ
Nice!
<laughs> เฮ้ยสะใจอะเต้นโชว์ครับผมยั่วยั่วส้นตีน นี่โอเคครับผมก็
Don't hit me.
มาเจอ อีกตัวหนึ่งเนาะ
I'm on your side.
มาดูว่าผมตัวนี้เราจะล่อฆ่ามันได้ไหม โอเคมันก็จะเป็นมิตรกับเรานะผมนี่เฮ้ยมันทิ้งเห็ดให้ผมด้วยนะโอเคก็ ไอต่างชาติเอามันเข้าตีเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวไอ้สองตัวนี้เดี๋ยวผมจะฆ่ามันนะเดี๋ยวผมหาจังหวะดีๆก่อนให้มันได้ของฟูๆก่อนเนาะ เราเลี้ยงมันเอ้ยมาว่ะมาว่ะหนึ่งตัว มาว่ะ ไอตัวเดิมแน่เลยนะผมที่ว่าตีตอนที่2 รุม 1เมื่อกี้เนาะไม่หลับไม่จำว่ะ ผมว่าบ้านมันน่าจะอยู่แถวนี้แน่นะ เอ้ยหนีว่ะสู้เว้ยสู้เว้ยเอาดิ เอาดิผมไม่โดนว่ะเอาดิใครที่ใช้ไม้กระบองเก่งๆก็บอกเทคนิคผมด้วยนะ อีไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะโอ้โห เดี๋ยวผมตั้งหลักก่อนโอเค มาดิโอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนนะผมโอ้โหตาลายว่ะ เรียบร้อยผมเพื่อนเราตีตายไปเนาะดูของโอ้โหมีแค่ขวาน โอเคผมกลับมาอีกรอบนึงมาดูไอ้ ตัวที่ผมขังไว้หน่อยว่ายังอยู่ไหมเพราะว่าไอ้ตัวผู้ชายเมื่อกี้นี้ที่มามันมาตีกับเรานะมันก็เป็นตี้เดียวกับมันไงแล้วทีนี้มันน่าจะ ปลดไอ้นี่ออกไปนะ มันน่าจะเอาฟิลแล้วก็ช่วยมันออกไปนะผมเพราะว่าเมื่อกี้นี้ผมโดนลุมตีตายนะ โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปดูก่อนว่ามันยังอยู่เอ้ยมาว่ะ มาดิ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  มาดิเลือดมันจะตายครับผมมามามาดิเรียบร้อยควายเรียบร้อยครับผม <laughs> สะใจ โอเคเดี๋ยวขึ้นมาดูด้านบนก่อน โอ้โหมันไปแล้วมันไปหมดแล้วผม แม่ไม่มีแล้วเนาะ โอ้โหเพื่อนมันมาช่วยไปแล้วนะโอเค มาผมรู้สึกว่าบ้านมันอยู่แถวนี้นะเมื่อกี้มันวิ่งอยู่โอเคตรงนี้ก็ไม่มีคนย่อยของ ไปครับผมโอเคครับผมก็วิ่งมาเจอบ้านอีกหนึ่งหลังนะผมได้ตัดตัวออกมาจากทำเขียวเอ้ย เขียวล่างนะ ตอนนี้ผมตีผมก็มี3คนแล้วผมตอนนี้ก็ตีเดิม <laughs> โอเคเดี๋ยวขึ้น เจ้าของบ้านซ่อมบ้านทำบ้านอยู่ น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะทรงบ้านมันอยู่สภาพแบบโง่ๆเหมือน สร้างบ้านอะไรของมันไม่รู้เนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวขึ้นมาตั้งหลักด้านบนก่อน มา ไม่มาวะ เฮ้ย มาผมบอกเลยว่าผมชอบช่วงต้นเกมนะผมมันฟาร์มสนุกมากนะมันจะได้แบบทุกคนมันเท่าเทียมกันไง มีไม้กระบองไล่ตีกันอะไรเงี้ยมีปืนพกปืนอะไรใครที่ได้ปืนกลก่อนก็ เป็นราชาไปต้นเกมนี่ อ๋อมันมีแค่ขวานนี่ว่าเรียบร้อยหนึ่งครับผม นะผมก็ชอบเล่นต้นเกมนะช่วงท้ายๆเกมนี่ผมไม่ค่อยชอบเล่นละไอช่วงที่ว่าคนมันมีปืนหนักอ่ะผมไม่ค่อยชอบเล่นละ มาดิตีหัวโยกหัวโยก เรียบร้อยครับผมนี่ซ้ำซ้ำซ้ำ โอ้โหโอ้ยของเยอะเลยนะโอเคเก็บมา นี่โอเคผมเลือกของก็เก็บมาอ่ะประมาณนี้ผมเอ้ยมันเกิดว่ะ มาดิมาดิถือขวานแล้วซ่าเหรอ หาขวานหนึ่งแล้วทรงพลังเหรอ เดี๋ยวผมลงไปเก็บของไอ้ตัวล่างก่อนนะเผื่อมีของ นี้ผมไม้โอเคเก็บมาเห็ดอาหารก็เก็บมาเนาะ โอเคขึ้นมาสู้กับมันต่อนะถือขวานหนึ่งแล้วส่งพลังมาดิมาดิ มาดิเรียบร้อยครับผมหลังหักไป ตีซ้ำตีซ้ำ ตีซ้ำ ตีซ้ำเรียบร้อยครับผมไม่มีของโอเคผมไปฟาร์มต่อดีกว่านะอยู่กับพวกมันก็ไม่มีของ อ่ะโอเคผมก็มาเจอคนไทยคนหนึ่งครับผมเขาชื่อน้องมินเนาะ ก็มาเจอผมในเซิร์ฟนี่แหละบ้านเขาอยู่แถวเขียวล่างเลย พอดีผมพิมพ์ในเซิร์ฟไงว่า ตามหารักแท้เนาะ มีคนอยู่คนหนึ่งนะผมเขาจำชื่อผมได้นะแต่เขาถามว่าผมตัวจริงไหมผมบอกเลยว่าตัวจริงนะสังเกตชื่อผมง่ายๆนะผมเป็นขุนแผนแล้วก็ใส่ตัวอักษรพิเศษเนาะ แต่ถ้าไม่มีใครเชื่อก็สโลแกนของผมก็ลงเซิร์ฟมาก็ตามหารักแท้เนาะ <laughs> นี่หมาคนว่ะคนว่ะ คนอะ เรียบร้อยผมโดนลูกซองอัดตูดไป ก็โชคดีครับผมที่ว่าน้องเขา เอาปืนให้ผมนะน้องเขาก็ฟาร์มไวมากนะครับผมตอนนี้ก็ มีไอเนี้ยปืนก้นมือเรียบร้อยแล้วนะ โอเค มาผมต่อไปก็ห้องเขียว เรียบร้อยควาย ไอ้โง่นี้อีกแล้วผมที่ว่าตีผมต้นเกมเนาะ ตอนนี้ผมก็มีลูกซองไงผมก็ปีกกล้าขาแข็งไงพร้อมที่จะประงาดแล้ว ตอนนี้ทั้งเซิร์ฟก็ยังไม่ค่อยมีใครมีปืนกลนะผมมีแค่ ไม่กี่คนนะที่ผมเห็นมันฆ่ากันเนาะ โอเคตอนนี้ก็เอาน้ำมันก่อนตีน้ำมันทำเตาก่อนเนาะนี่ตีไป ตีไปครับผมนี่ โอเคมาตีครับผมนี่ฟาร์มเรื่อยๆครับผม รีบเก็บเวลด้วยนะ โอเคก็ตีไปครับผม วันนี้ก็เซิร์ฟก็เพิ่งเปิดใหม่เลยนะเหลืออยู่ประมาณ14 วันใช่ไหม เซิร์ฟเปิดใหม่น่าจะ14 วันน่าจะประมาณนี้แหละผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะผมมันเป็นเซิร์ฟแนะนำเนาะเพราะว่ามันบอกว่าร้อนแรง โอเคตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนแล้วผมเขียวล่างนะตอนนี้ผมก็ออกตีไอ้ต่างชาติไปแล้วนะเพื่อเข้าที่คนไทยโอเคตอนนี้ก็วิ่งหาคนก็ผมแล้วก็ดักฟาร์มเฮ้ยเพื่อนยิงอ้าวคนว่ะ มา นี่เอ้ยไม่โดนว่ะ เรียบร้อยครับผมโดนลูกซองหลังหักไปตีซ้ำมีของโอ้ยได้มีดว่ะ โอเคถือว่ามีดอิโต้ต้นเกมนี่ก็ถือว่าดีนะผม เพราะคนอื่นเขาใช้ไอเนี่ยไอใช้ไม้กระบองนะตีเรา 3-4 ครั้งกว่าเราจะตาย แล้วก็ถ้าเราใช้มีดอิโต้ประมาณ2 ครั้งนะถ้าว่าเป็นตัวเปล่า โอเคเดี๋ยว ตรงนี้ก็กล่องเกิดแล้วนะนี่โอ้โหได้มีดด้วยครับผมมีดทำครัว โอเคตอนที่ผมหาแค่ผมหาต้นเกมหาแทบตายไม่มี <laughs> พอเริ่มมีของแล้วมันเริ่มหาของให้เราได้ไงแปลกๆว่ะ โอเค เดี๋ยวอะไรวะ ไปดูบ้านนะผมน้องเขาชวนไปดูบ้าน โอเคก็มาผมตอนนี้ก็เจอคน2 คนนะมันน่าจะเลดบ้านกันแน่เลยผมว่า มาลูกซองก็ไม่กลัวนะผมพร้อมจะประงาด เอาวะตอนนี้มันน่าจะยังไม่เห็นนะว่าผมอยู่ นี่หนึ่งลูกก็ผมไม่โดนเอ้ยโดนแต่ไม่ตาย โอเคปั๊มยาก่อนมันยังไม่มีปืนเลยดูดิมันน่าจะมา2 บ้านนะผมเพราะว่าเมื่อกี้นี้ผมเห็นผมได้ยินมันยิงปืนลูกโม่ไง นี่มาโอ้โหวิ่งตีนแตกเลยท่านผู้ชม <laughs> เอ้ยซิกแซกซิกแซกซิกแซกเหรอนี่ซิกแซกซิกแซก โอ้โหมาซิกแซกว่ะไม่ตายว่ะเหนียวเหนียวว่ะเพื่อนมันก็น่าจะไม่มีปืนนะผมอีกตัวหนึ่งมันน่าจะยิงกัน หมดลูกไปแล้วเนาะไอ้ปืนลูกโม่ เดี๋ยวดูก่อนเพื่อนเพื่อนมันก็ตามมานะผมโอเค มาเรียบร้อย โดนลูกซองอัดตูดเข้าไปผมชุดกระดูกด้วยนะโอเคก็ สับกับมีดที่ผมชำแหละเฮ้ยปืนพกสองกระบอกเลยวะแล้วก็ยา มา แล้วก็ของพวกนี้ก็เอาไปย่อยนะผมหาอะไรเรียนปืนกลมือก่อนนี่ชุดกระดูกเก็บมา มาดิ มาเรียบร้อยครับผม แม่มันรู้ว่าผมมีปืนลูกซองแต่ไม่ยอมหนีนี่ได้มีดมามีทำครัวด้วยเนาะ โอเคครับผม ของก็เยอะแยะเลยนะ เดี๋ยวเอาของไปเก็บในบ้านก่อนนะผมเดี๋ยวค่อยกลับมาฟาร์มต่อเนาะ โอเคมาวะมาวะ อีนี่อีกแล้ว โอ้โหไม่โดนวะอุ้ย มา เฮ้ยเป็นไงล่ะ เรียบร้อยผมคานดูของ โอ้โหกะโหลกหัวกะโหลกมันเอาไปทำไมเยอะแยะวะขวาน โอ้โหขวานหนึ่งอย่างเยอะท่านผู้ชม <laughs> ดูชื่ออะไรเคยังไม่มีชื่อนะขวานหนึ่งมันเอาไปทำอะไรเยอะแยะวะน่าจะเอามาย่อยแน่เลยผมว่าโอเคเก็บของก่อน นี่ปึ๊บมาผมตอนนี้เดี๋ยวผมดูเขียวบนก่อนนะผมว่า เฮ้ยเขียวล่างดิดูกล่องก่อนนะกล่องเกิดท่านผู้ชมโอเค มาก็ทำการเปิดห้องเขียวกันดีกว่านะผมไม่รู้ว่าจะมีคนมือบอลมาปิดสวิตช์หรือเปล่านะ กลัวว่าเวรกรรมตามทันไง <laughs> เมื่อกี้แกล้งเพื่อนก็แล้วนะแต่ว่า เฮ้ยเผื่อรอบนี้ผมไม่โดนเนี่ยโอเคเก็บมา ตึบโอ้ยได้มีดทำครัวด้วยนะทำไมมันไม่กระดอบปืนให้เลยวะห้องเขียวนะเว้ย ตึบโอ้โหพวกขยะทั้งนั้นเลย นี่โอเคผมค่อยเอาไปย่อยนะ โอเคก็โชคดีที่ว่าไม่มีใครมาถอดฟิวเราออกนะผมโอเคกลับบ้านก่อนเอาของไปเก็บก่อนเนาะอันนี้ของก็เต็มตัวเลยครับผมนี่ โอเค ไปครับผม โอเคครับผมก็ตอนนี้เราก็วิ่งหาคนดักฟาร์มกันเนาะตอนนี้ปืนกลมือก็เรียนเรียบร้อยแล้วเนาะน้องเขาเรียนนะผมไม่ใช่ผมเรียนผมไม่ค่อยชอบเรียนปืนไง เพราะว่าเวลาเข้าเกมของผมนี่ผมจะเข้าเกมช่วงดึกๆเฮ้ยยังไม่เห็นว่ะ เรียบร้อยผมนัดเดียวจอด แล้วไอ้ตรงนี้บ้านมันก็ผมเดี๋ยวเราเรียนระเบิดเดี๋ยวเราค่อยมาเลดมันเนาะ นี่เรียบร้อย โอเคเก็บของ อ๋อเด็กฟาร์มแร่นะผมนี่เก็บไว้ โอเค มาผมต่อไป เฮ้ยเสียงเท้าว่ะ มา ออกมาผมออกมาตัวเปล่า อุ้ยตีว่ะตีว่ะดุจังวะ มา เอ้ยแอบอ่างต้นไม้ เรียบร้อยผมยิงกระสุนทะลุต้นไม้เป็นไงล่ะผมเปิดโปรไง <laughs> โอเค เดี๋ยวดูก่อนไอ้ยิง นี่ยังไม่ตายวะยังไม่ตาย เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชมตายครับผมนอนกลิ้งไปแล้วเนาะ โอเคก็หวดซ้ำผมตีซ้ำฟันกับมีดชำแหละร่างกายมันโอเคก็ได้ยาหลอดมาด้วยเนาะ เก็บมาผมนี่ป้อมลูกซองก็ได้มาเนาะ โชคดีว่ะ นี่ โอเคก็ของมันไม่เยอะนะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เจอคนวิ่งฟาร์มอยู่แถวหิมะโซนบนเนาะผม ก็ถือว่าโชคดีเนาะอันนี้เราก็มาวิ่งดักฟาร์มคนนั่นแหละเอาง่ายๆเนาะหาคนฟาร์มตามถนน เพราะว่าตอนนี้นี่เรามีปืนไงเราก็สู้ไหวเรียบร้อยครับผมเฮ้ยมีชุบว่ะอ้าวชุบเสียชุบฟรีละมึงอะ ซ้ำ นี่เอามีดทำครัวชำแหละร่างกายมันเฮ้ยมีปืนพกด้วยนะโอเคมีทั้งปืนพกแล้วก็พกกึ่งนะผมนี่ชุดกระดูกเก็บมา อ่ะลูกโม่เก็บมาให้หมด โอเคตอนนี้ผมรอเพื่อนผมอีกคนนึงมานะผมด้านะตอนนี้นี่ไม่รู้ว่าเขาเล่นอยู่เซิร์ฟไหนนะผมเลยชวนมาโอเค ก็วางที่นอนให้เขาแล้วนะผม โอ้โหเต้นเต้น <laughs> เดี๋ยวสายก็เข้าอิปปิอ่ะ <laughs> โอเคก็เต้นนะผม ในขณะที่รอเพื่อนมานะเราก็เต้นกันก่อนเลย นี่ถ้ามีคนถือปืนกลมาสาดนี่ผมบอกเลยว่าจบเลยนะ ตายคู่เลย นี่ครับผม ตอนนี้ก็เพื่อนผมมาแล้วนะตัวคมมือยิงครับผมมือปืน นี่เต้นครับผมอันนี้นี่เราว่ากะว่าจะหาบ้าน raid กันนะผม อันนี้เซิร์ฟนี้ผมลงมาได้กี่ชั่วโมงแล้ววะ ประมาณ3ชั่วโมงนะประมาณนะผมประมาณ3ชั่วโมงเราก็ได้เรียนปืนแล้วก็ เรียนระเบิดมา raid บ้านนะผมมานี่บ้านหลังแรกนะผมที่เราจะ raid กัน นี่ก็เป็นบ้าน สี่เหลี่ยมเล็กๆเลยนะพวกเราก็เน้นหาบ้านหินก่อนเลยเพราะว่าระเบิดเรามีอยู่แค่10ลูกเนาะ พวกแร่อะไรที่บ้านเราก็ยังน้อยนะผม นี่ เดี๋ยวผมดูก่อนก็รู้สึกว่าด้านในมันโล่งๆเนาะ มองไม่เห็นวะ นี่ไม่เห็นวะ <laughs> โอ้โหรู้สึกว่าจะมีอยู่แค่เตาเดียวด้วยนะโอเคน้องแปะระเบิดแล้วนะผม เลทเลยดีกว่า โอเคผมประตูแตกเรียบร้อยแล้ว นักเลงข้างถนน ตอนนี้นี่แถว โซนล่างนะผมตอนนี้นี่พวกเราคุมโอเคดูของอ่ะมีเจ้าของบ้านน่าจะฆ่าตัวตายไปไหนไม่รู้เนาะ ดูของอันนี้กล่องว่างนะผม โอเคกล่องพวกในตู้บิวผมว่าผมน่าจะดูไม่ทันแล้วแหละเพื่อนน่าจะเก็บไปหมดแล้วนะโอเคไม่เป็นไร ก็ของในตัวผมก็ประมาณนี้เลยนะผมที่ว่า วิ่งดักฟาร์มแล้วก็ แทะบ้านคนอื่นมั่งอะไรมั่งนะผมโอเคก็เดี๋ยวไปหาบ้านหลังอื่นกันเลยนะอันนี้ก็ประมาณนี้เลยบ้านหลังน้อยๆโอเคครับผมตอนนี้ก็มาบ้านหลังต่อไปนะผมเป็นบ้านหิน เป็นบ้านหลังที่2ที่เราจะ raid กันนะไม่รู้ว่าจะรุ่งหรือจะรอดนะผม โอเคบ้านมันก็ถือว่าพอได้อยู่นะผมในระดับต้นเกม นี่ประมาณนี้เลย ถือว่าโอเคเนาะ โอเค เดี๋ยวให้เพื่อนเขามองไอ้นี้ก่อน โอเค รอบๆก็ไม่มีอะไรผมว่าน่าจะเป็น2ประตูแน่เลยเข้าไป โอเค ผมมีบันไดปึ๊บ เราก็เล่นหลังคาเลยดีกว่านะ ถ้าว่าเจาะประตูนี่ผมเกรงว่าระเบิดเราไม่พอ ตอนนี้ก็เมื่อกี้เลทไป3ลูกแล้ว โอเค ให้น้องเขาแปะระเบิดเลย โอเค แปะครับผม แปะ แปะ 10ลูกผมว่าน่าจะหมด โอเคผมแตกเรียบร้อยนะ เจอตู้บิวครับผมก็ ระเบิดน้องเขาน่าจะหมดแล้วนะ โอเค ลงมาเคลียร์ของก่อนนี่ มีแร่ครับผม แล้วก็ชุดกระดูก ตรงนี้ก็มีไม้ครับผม นี่มีบันไดด้วยนะ ถือว่าโชคดีครับผมที่ว่าเราได้บันไดแล้วก็ได้ปีนขึ้นไปเลย อ่ะ โอเคผมปีนขึ้นกลับไปดีกว่า อ่ะ โอเค เฮ้ย ระเบิด โอ้โห ใจร้อนจังวะ <laughs> โอเค ก็ผมน้องก็ใจร้อนนะ แปะระเบิดจนผมตายเลย โอเค ก็เกิดกลับมาเอาของก่อน นี่ครับผมก็คู่ของกลับมา นี่ เก็บมาให้หมดครับผม เฮ้ย ของในตู้บิวก็ไม่มีอะไรเนาะ เพื่อนก็น่าจะยึดบิวแล้วก็เอาของออกไปหมดแล้วเนาะ โอเค ตอนนี้โอเคครับผมของก็ไม่เยอะนะผมสำหรับบ้านหลังนี้นะ คือแต่ผมว่าพวกหินพวกอะไรในบ้านมันน่าจะเยอะนะผมว่าบ้านมันหลังใหญ่อยู่ ใช้หินไหลพันอยู่นะผมในการอัพ โอเค ดูว่าผมกล่องนี้เอ้ยก็ยังไม่มอบบิวอะผมว่าจะรื้อบ้านทิ้งนะโอเคก็ไม่มีของอะนะ อันนี้ก็เชือกเกราะกระดูกเก็บมาผมไม่มีพอดีเลย อันนี้ก็โอเค อ่ะโอเคครับผม เฮ้ยยาเก็บยาก่อน นี่โอเคผมปั๊มยาเรียบร้อย ก็จัดการรื้อบ้านครับผมก็เป็นบ้านหลังที่2นะ เดี๋ยวเราจะไปเลดบ้านหลังแรกต้นเกมกันนะผมที่ว่าผมยิงกับมันที่ผมยิงมันกับลูกซองนะอ่ะโอเคก็เรียบร้อยไปหนึ่งหลังก็ผมของก็ประมาณนี้เลย โอเคผมถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะ เราก็จะมาเลดบ้านหลังนี้กัน ไอ้บ้านที่ว่ามัน ที่มันโดนผมยิงกับลูกซองอ่ะ <laughs> โอเคเพื่อนผมก็แปะระเบิดรัวๆเลย เรียบร้อยผมแตกมาเจอห้องบิ้วพอดีผมห้องเตาก็เผาอยู่ สวยเลย โอเค อันนี้นี่ผมวางแผนเอ้ยของเยอะว่ะ อันนี้นี่ผมวางแผนกับเพื่อนนะผมว่าเราจะไม่ฆ่ามันนะ เราจะให้มันตื่นมาแล้วก็เจอหลังคาบ้านโวนะ <coughs> โอเค เก็บมาผมนี่สุดยอด กล่องแรก โอ้โห มีลูซี่ด้วยครับทุกคน โอ้โห บ้านหลังนี้นี่มีลูซี่ด้วย ถือว่าสุดยอดเลยนะ โอเค อันนี้ก็เก็บมา โอเคผมก็ลูซี่อะไรนี่พวกเราก็ยังไม่ได้เรียนเลยนะ โอเคตอนนี้ลูซี่เพื่อนผมก็เก็บไปแล้วผมไอ้นี้แร่ก็เก็บ เดี๋ยวเราดูก่อนนี่ โอเคกล่องนี้ก็มีกระสุนแล้วก็แร่ครับผมนี่เก็บมา โอ้โห ถือว่าดีไประดับหนึ่งเลยนะ โอเคเจ้าของบ้าน โอ้ไม่มีอะไรเลย <laughs> ในตัวมันไม่มีนะผมมีแค่นี้นะ โอเคสูตรเรียนก็โอเคคิดว่ามันจะเรียนลูซี่ตั้งไว้มั่งนะ อันนี้ก็เก็บมาครับผม นี่เราจะไม่ฆ่ามัน อันนี้มีอะไรมั่งโอ้ยมีปืนครับผมแล้วก็กระสุนมีตำครัวเก็บมาครับผม โอเคพิมพ์ก่อนว่ามีลูซี่ด้วยครับผมขนาดบ้านหลังนี้เนาะ ถือว่ามันฟาร์มไวกว่าเรานะผมแต่ว่าบ้านเรานี่มีเยอะกว่าละบ้านเรานี่เติบโตกว่า โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนวางอันนี้ก่อนเอ้ยมอบบิวให้ผมก่อนนี่แร่ก็เก็บมาให้หมด <coughs> โอเค ตัวที่สองก็เก็บมาผมจัดการเก็บมาให้หมดเลยนี่ เอาไว้เผาต่อครับผมแร่ก็ 2,000 กว่านะ โอเคผมเมื่อกี้นี้เจ้าของบ้านมันกลับมาบ้านตัวหนึ่งนะผมอ้าวเพื่อนรื้อ มันน่าจะเพิ่งเห็นนะผมว่าบ้านโดนเลดเนาะ ก็เลยวิ่งกลับบ้านมาผมโอเคก็รื้อบ้านทิ้งเลยนะนี่ เราจะปล่อยให้มันนอนแบบโล่งๆนะผมตากลมตาก ธรรมชาตินะ นี่รื้อไปครับผม นี่ อันนี้ก็รื้อทิ้ง นี่ครับผมรื้อนี่รื้อทิ้งครับผมโอเคผมกลับบ้านเลยดีกว่า นี่นอนโง่ๆครับผม <laughs> ขอให้นอนหลับสบายฝันดีนะผมโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะผมว่าหลัง เมษานี้ผมจะได้ทำคลิปต่อหรือไม่นะผมหรือว่าจะได้ หยุดทำเพียงแค่นี้นะเดี๋ยวมาแจ้งให้ทราบกันนะผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะโอเค